สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมสิพามาทอดเกี๊ยวครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วทอดเกี๊ยวครับมื้อนี้ เกี๊ยวมีอยู่สอง สองห่อเด้อครับ ทอดเกี๊ยวให้มันเหลืองให้มันกรอบ วิธีทอดเกี๊ยวครับ ผมสิผ่าเป็น เป็นสี่ซีกเด้อครับ แต่ละห่อ ถ้าสิทอดทั้งแผ่นก็ได้ครับ แต่ว่ามันสิแผ่นมันสิใหญ่เกินไป ผมก็เลยต้อง ต้องผ่าเป็น เป็นสี่ซีกครับ เกี๊ยวทอด ทอดกินเด่นครับ ทอดให้เด็กน้อยกินก็ได้ครับ กินกับน้ำจิ้มไก่นี่แซ่บครับ เดี๋ยวมาตั้งกระทะเลย ไอ้เกี๊ยว เกี๊ยวสอง สองห่อนี่สิใช้น้ำมันหนึ่งขวดเด้อครับ สิพอดีเลย ถ้าน้อยไปนี่ก็สิเฮ็ดให้เกี๊ยวมันไหม้ได้ครับ เกี๊ยวมันสิบ่เหลือง ตั้งน้ำมันนี่ให้มันร้อน บ่ต้องร้อนหลายครับ ร้อนประมาณปานกลาง แล้วก็เอาไอ้เกี๊ยวลงเลยครับ เริ่มฟูแล้วครับตอนนี้ ทอดบ่ต้อง บ่ต้องให้มัน มันเหลืองแรงเด้อครับ อยู่ในกระทะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็สิขึ้นมา มาร้อนอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง ถ้าให้มันร้อนแรงนี่มันก็สิมาไหม้ ไหม้อยู่ข้างบนครับ สิเฮ็ด เฮ็ดให้เกี๊ยวบ่น่ากิน ใช้เวลาบ่เกินสามสิบวิครับ แต่ละ แต่ละชุดนี่ นี่ครับประมาณนี้ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองเริ่มแข็งแล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้ข้างบนครับ นี่แหละครับ มันก็สิ สิประมาณนี้ครับ เอาขึ้นมาพักกำลังเหลืองงาม เอาชุดต่อไปลงไปเลยครับ น้ำมันนี่อย่าให้มันร้อนแรงเด้อครับ มันสิเฮ็ดให้ไหม้ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดง่ายๆครับ เอาไว้กินเด่น มีงานมีการนี่ก็ทอดกินเด่นกับไอ้น้ำจิ้มไก่นี่ก็ได้ครับ คันเราทอดเสร็จแล้วเราก็เอาใส่กระปุกไว้ ก็กินได้เป็นอาทิตย์ล่ะครับ เก็บไว้โดนอยู่ครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นนะครับ นี่ครับมันสิเหลืองงาม วิธีการทอดเกี๊ยวให้มันเหลืองให้มันกรอบ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยถ่ายคลิปนี้ไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ามีพี่น้องเราอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งใหม่อีกครับ ผมก็เลยต้องมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เหลืองกรอบ กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวพวกเย็นตาโฟ พวกไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ครับ สิแซ่บครับ มันสิคู่กัน เหลืองครับ เหลืองกรอบประมาณนี้แหละครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันครับ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า